โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับและคลิปนี้นะครับผมก็มากับปืน เอ เอฟ นะครับเป็นปืน Gatling กระสุนไม่จำกัดนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลุยกันในด่านโกดังอาวุธอาเดนนะครับเดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับ ไอ้นี่เป็นแน่นอนมันลุกเนี่ย มันลุกมันไม่เป็น มึงไม่เป็นแล้วมึงลุกทำไมวะเนี่ยเราก็ระแวงนี่ถอยไปหน่อยนึง ถอยไปหน่อยนึงครับพี่ชาย มันถอยได้อีกนะเนี่ย เอ้ยมาแล้วมัมมี่มาแล้วครับ เออสวย ผู้การเวลเขาจัดให้นะครับ มาเราก็รอศาสตร์เลยครับกระสุนเราไม่จำกัดนะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยเรายิงทิ้งมันก็ได้นะครับ <laughs> กระสุนมันรีเรื่อยๆเลยทุกคน ผู้การโดนมันเนี่ยผู้การ พิมพ์เรียกก่อน พิมพ์เรียกก่อนพิมพ์เรียกก่อน โอเค คนนี้เขาไม่นอนไปวะ ผมอยากให้เขากดนอนไปมากเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้มัมมี่มาแล้วมัมมี่มาแล้วครับแตกไปครับสวย มาดิมา เจ็บแล้วมั้งน่ะ อยู่ปะวะ อุ้ยอยู่ฝั่งนี้ครับ มาดิ ตายไปสวย ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหหลังเข้าไอ้เชี่ย คือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ยอมนอนเว้ยทุกคนแล้วผมแบบที่เล่นมันน้อยอะครับผมเลยต้องแบบโดดหนีออกมาข้างนอกครับ เออผมไม่เข้าใจเว้ยแบบ <laughs> ทำไมไม่ไม่นอนแบบวะ เออนะครับ ไม่เป็นไรรอบนี้ผมไปเล่นในท่อละเล่นบนตึกก็ได้ นะครับ ต้องให้คนชนะสักวินหนึ่งครับ มา ลุยเว้ย เอาเว้ยเอาหน่อยเอาหน่อยนะครับ เป็นปะ อุ้ยข้างบนมีคนเป็น อุ้ยอย่าตบกูอย่าตบกูอย่าตบกูไอ้เชี่ยขอรอดมั่ง โอเคครับ ไปแล้วครับ ตามมาปะเนี่ย ผมมันตามผมมาแน่เลย นี่ไง ไปแล้วเว้ยเข้าท่อแล้วเว้ยไม่รอแล้วเว้ย มา คนละทางเลยนะผู้การ ฝากด้วยนะครับฝั่งนู้นอะ ผมดูฝั่งนี้ให้ โอเคครับผมเชื่อมั่นในผู้การแววแล้วกันนะครับ มาแล้วมาแล้วมัมมี่มาแล้วครับ มองฝั่งนู้นไปผู้การเดี๋ยวผมจะให้ฝั่งนี้อะ เออ หุ้ยมาแล้วผู้การสวย อ่ะสวยครับ มาดิมา เจ็บครับเจ็บหนักเลยแหละนะครับไอตัวดูดอะ ได้โรตุนแป๊บ มาแล้ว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 มาดิ อัดเลยตายไปครับเรียบร้อย โอเค สามารถยิงลูกระเบิดได้นะครับสำหรับปืนตัวนี้นะ โอเค หวังว่าผู้การน่าจะเอาให้ผมได้นะครับลูกซอง อีโว เลยนะระดับลูกซอง อีโว อะ มาครับ reload กระสุนแป๊บ มา เพียวจริงก็โดดลงมาครับมัมมี่อะ มาดิ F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  มาก็ตายครับ เออ มองนี้ไปมองนี้ไป ผมมองให้ตรงเนี้ย สวยอาเด้งอาเด้ง ตายครับ โอเค พี่ฟอโลมันมาแล้ววะผู้การผมทิ้งผู้การแล้วผมทิ้งผู้การแล้วไม่ใช่ กูไม่ทิ้งผู้การดีแบบวะทิ้งแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วผมน่าจะเป็นคนรายต่อไปแน่เลยวะ ระเบิดไปก่อน โอเค รอครับทุกคน ผู้การจะโกรธผมนะเว้ย ผู้การจะโกรธผมนะเว้ยผู้การ ไม่เอานะผู้การผมขอสาดผู้การเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละเออผู้การแตกไปถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย ถอยไปเออ จะตายแล้วเนี่ยไม่ถอยผมจริงดิ นะครับ ระเบิดไปครับ มีนะครับมีมัมมี่มาแล้วครับ อัดเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยกูแตกกูแตก เอาให้หมดท่อเรียบร้อยครับหมดครับ หมดแก๊งเฮ้ยคนนี้เขาบังว่ะ <laughs> ไอเราก็นึกว่าจะบังให้นะ นะ เฮ้ยแล้วโอ้โหเราไม่ออกด้วยโอ้โห เอาดีก็เต้นกันอยู่นั่นแหละอะฮาริมเช็คไว้นะครับ อืม มันไม่มีใครออกจริงนะครับตรงนี้ ทำทำไมนี่ ไปวิ่งเออสวยกว่าจะออกคนชนะแล้ววันเนี้ย มันขังมัมมี่โอ้โหแต่แบบมันก็ยังไม่ชนะอยู่ดีวะ <laughs> โอเคครับ เกมแม่งค่อนข้างตึงเลยมัมมี่แม่งรอบไปสิบสองวินแล้วครับทุกคน รอบนี้เดี๋ยวผมเล่นบนตึกแล้วกันจริงๆผมจะเล่นบนตึกหลายรอบแล้วแต่ว่าแบบโดนแบบคนเป็นมัมมี่ไล่ตบตลอดเลยผมก็เลยไม่ได้เล่นสักทีนะครับ รอบนี้เดี๋ยววางคีย์ได้มา โอเค ผมไม่เป็นนะ แต่ว่าบนตึกอะเชื่อใจไม่ได้ มีคนเป็นปะวะ โอเค เฮ้ยมันมีมัมมี่ขึ้นไปแล้วครับ ตายไปสวย ขึ้นไปดิมันมีเหรอวะบนตึกอะโอ้โหตรงนี้แตกแตกหมดแล้วครับตรงนี้ครับ เบิร์ดไปเบิร์ดไป เฮ้ยเพื่อนโดนตานี่อยู่เพื่อนตานี่อยู่ โอ้โหต้องกลับไปเล่นในท่อแล้วครับ ไม่ work ว่ะทุกคน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไปแล้วโว้ย กลับไปเล่นในท่อก็ได้อุ้ยตามผมมาเหรอ อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามมาอย่าตามมา อุ้ยขาผม มาดิวะมาดิวะมึงมาดิ มาดิรอเลยครับทุกคน น่าจะอยู่ไม่ยาวนะครับอย่างเงี้ย ถอยมาลึกๆกันแล้วกันประมาณนี้นะครับ มาเดี๋ยววิ่งขึ้นมาดิไฟไปแล้วกันนะครับ มีป่ะมีป่ะ ไม่ไม่มีเหรอวะ ผมถามจริง <laughs> ไม่มีจริงดิ โอ้โห มันไม่ขึ้นมาหรอวะทุกคน มีปะเนี่ยโอ้โหมันเต้นอยู่ มันเต้นอยู่ครับไม่ต้องบังไม่ต้องบังครับเดี๋ยวคนอื่นเขาแบบหัวเสียนะครับ เอาให้ตายไปครับสวยแล้วก็ เราสับตัวต่อไป มาดิ มาดิ ตายไป ตายไปครับ ตายไปครับ ตายไปครับตายได้แล้ว เฮ้ยมัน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 บักโล่แน่เลยว่ะเชี่ยชิบหายแล้วไงทุกคน มาดิ มาดิมา มาดิมา อัดเลยครับ เหมือนมันจะมีคนบักโล่อะใช่ป่าวะมันเต้นบักโล่อะ มาดิตายไหม เคลียร์ reload กระสุนแป๊บ อัดเลยครับ บักโล่มึงบักโล่เหรอ เฮ้ยผมหันทุกทางปะวะ เออทุกทางละมา รอเลยครับ หนึ่งนาทีท้ายครับถอยก่อนถอยก่อน ผมยังบักโล่จริงด้วยเชี่ยมันยังบักอีกเหรอวะ อย่าหาบักเด้อบักโล่เนี่ย มาขึ้นมา เร็วสนแป๊บ มา ตายไหม ตายไหม ตายไหมตายเถอะตายเถอะขอร้อง ตายเถอะนะกระสุนจะหมดแล้วนะ <laughs> โอเคผมยื้อให้แล้วกัน มายื้ออยู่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 เนี่ยยื้อจะไม่รู้จะยื้อยังไงแล้วเนี่ยโอ้โหผมยิงแบบยิงสุดๆแล้วเนี่ย เออมาดิ มันไม่ตายด้วยครับ <coughs> มาดิมา ยื้อแล้วกันยื้อแล้วกัน มา มาดิมา มาดิ มาดิ เค reload สดแป๊บ เคครับ มึงจะตายกูไหมเนี่ยอุ้ยชิบหายละ โอ้โหไอ้เชี่ยผมไม่น่าสับระเบิดเลยว่ะโคตรเวรกรรมเลยนะครับ <laughs> เย้ยไม่จะรอดอยู่แล้วว่ะ ไม่น่าสับเลยว่ะไอ้เชี่ย โอเคครับคลิปนี้ขอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ